สวัสดีครับก็ พบกับ episode ที่ห้ากันนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็น episode ที่ห้าหรอกครับ แต่ ไอ้นี่ครับ ผมลืม episode ที่สามไปครับก็ เลยเลยตามเลยไปแล้วครับ มันก็ใจแหลกๆหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาตีบวกเลโอเนลเมสซี่กันนะครับ ก่อนจะตีบวกก็ต้องสังเวยกันไปก่อนนะครับ จริงๆผมก็ทำไป คลิปเนี่ย episode ที่ห้าเนี่ย ผมทำไปสี่คลิปแล้วครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่นั่นนะครับ เพราะมันตีแล้วติดครับตัวสังเวยเนี่ยครับ ห้าบวกหนึ่งติดหกสองตัวเลย ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่บ่อยๆครับ มาครับ อ่า ครับถึงคิว ตัวที่ผมนี่แล้วครับ ตัวที่ผมต้องการจะให้ติดนะครับ เมื่อกี้ตัวที่ไม่ให้ติดมันติดครับ ตัวที่ผมไม่ให้ติดมันจะติดไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วปล่อยไปแล้วครับเลโอเนลเมสซี่บวกเก้าครับบวกแปดครับเย้ ไอ้สัสมาแล้วมึง ไอ้เหี้ย มึงมาแล้วไอ้สัส ถ่ายรูปถ่ายรูป ครับขอโทษขออภัยทุกคำหยาบนะครับก็ วันนี้ก็ขอลาไปแล้วครับ แน่นอนครับ episode หน้ามันก็จะขึ้นบวกเก้าแน่นอน นะครับสวัสดีครับ